สวัสดีทุกท่านนะผมอยู่ตรงบางยะแพรก ไม่ต้องน้ำลายไหลอยากกินมาเองนี่คือแผ่นเมนูร้านเขาจริงๆนะฮะผมอยู่ที่ร้าน ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์สะพานเขียวบางยะแพรก คนเยอะมาก ย้ำ จะกินต้องจดออเดอร์จดเลยมาถึงอยากกินอะไรท่านจดจดเสร็จให้ทางพนักงานเดี๋ยวเขาจะทำให้ตามคิวนะครับอย่าลืมนะครับร้านนี้ขายดีมากๆดีมากๆเลยร้านตั้งแต่เปิดตั้งแต่แปดโมง แปดโมงเช้าถึงบ่ายสามเท่านั้นนะครับแล้วร้านเขาเปิดแค่สี่วัน นะอาทิตย์หนึ่งสี่วันก็คือพฤหัสศุกร์เสาร์และอาทิตย์แปดโมงนะครับถึงบ่ายสามเท่านั้นอ่ะ เมนูที่เจ๊ออยบอกว่าขายดีสุดของร้านก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำตัวเนี้ยขายดีสุดของร้านเลยส่วนตัวผมเองก็ เอาเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวลูกเนี่ยลูกชิ้นเขาใหญ่จริงเขาเรียกลูกชิ้นยักษ์ เนี่ย ห้าสิบบาทเองโคตรถูกอ่ะ ถูกมากเนี่ยเนี่ยผมผมสั่งเมนูนี้ไป เนี่ยก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นรวมลูกชิ้นยักษ์ห้าสิบบาท นะและที่สำคัญ ที่เนี่ยเขาเปิดเพลงฟังนะแต่เราต้องปิดชั่วคราวนะเพราะเดี๋ยวเราจะโดนลิขสิทธิ์และที่สำคัญนะครับมันไม่ได้มีเฉพาะเมนูก๋วยเตี๋ยวเมนูข้าวอะไรก็มีเดี๋ยวผมเปิดไปหน้าสองป้าบไม่ต้องตกใจ ผมก็ไม่รู้ว่าร้านเขาเอาเงินไปเก็บไว้ไหนอ่ะแต่คนโคตรเยอะเออ นะมีราคาบอกตามกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์อยากกินอะไรสั่งหรือบางคนอาจจะไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินแบบลวกจิ้ม ลูกชิ้นยักษ์ก็มีอีกเช่นกันเออนี่ หมูกรอบหมูอะไรโอ้โหบานอ่ะขออนุญาตถอดแมสก่อนนะใครใส่แมสแล้วกินได้ถ่ายให้ผมดูด้วยหิวน้ำร้อน บางคนอาจจะถามผมว่าแล้วจะจอดรถได้ตรงไหนเนี่ย ที่จอดรถด้านใน หรือท่านจะแอบจอดตรงหน้าเซเว่นก็ได้เพราะว่าร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์สะพานเขียวนี่อยู่ตรงข้ามเซเว่นเลย เนี่ยอยู่ตรงข้ามเซเว่นเดะ นะครับน้ำดื่มบริการตัวเองนะมีน้ำอัดลมมีน้ำเปล่าให้ท่านกินอ่ะ วุ่น เจ๊ออยเจ๊ออยผัดข้าวอยู่ <laughs> ตรงนี้ทำไม่ทัน ผมบอกไว้ก่อนเลยทำไม่ทันจริงๆเยอะ ดูดิ คนเยอะมากผมว่าทางร้านต้องจ้างพนักงานเพิ่มอีกสิบคนถึงเพียงพอ นะโคตรเยอะอะนะ ผมเองดูกี่โต๊ะผมนั่งก็โต๊ะสิบแล้วอะ <laughs> ผมไม่ทำรายการที่ร้านไหนนะเขาก็จะบอกว่าพี่ CHANAVEE มาลูกชิ้นยักษ์ยังเฮ้ยลูกชิ้นยักษ์อะไรเราเด็กฝั่งตลาดเราไม่รู้เรื่องฝั่งนี้ไงเขาบอกร้านลูกชิ้นยักษ์อยู่ตรงเนี้ยไก่พับดีก็อยู่ตรงสะพานเขียวมีแต่คนแนะนำนะวันนี้มาลองแล้วแล้วผมก็เชื่อแล้วว่าคนโคตรเยอะ เออและที่สำคัญเมนูนี่ ราคาไม่แพง ถ้าเทียบคือผมไปกินมาทั่วไทยแล้วนะ ถ้าเทียบกับที่กรุงเทพแล้วผมบอกแล้วเกิดโชคดีที่เกิดมาเป็นเด็กพระประแดงเด็กปู่เจ้าเพราะว่า ของมันถูก อืมเนี่ย นะ เพียบเลยเนี่ยคุณแม่เขาก็ลวกลวกจนมือสั่น อะอะไรนะ อะไรนะ พูดมาสิ อืม เยอะคนเยอะเกรงใจเจ๊ออยเขาเจ๊ออยบอกว่ามาวันธรรมดาได้ไหมคือคิวเราเยอะมากนะแล้วเราก็ล็อกคิวไว้แล้วประมาณนั้นนั่นเองอ่ะฝากไว้ด้วยไอ้นี่คืออะไรอ่ะ เล้ง โอ้เล้งก็มีฝากไว้ด้วยนะ มาง่ายๆท่านสมาชิกท่านเข้ามาที่วัดบางยะแพรก นะครับเลี้ยวซ้ายหน้าวัดแล้วก็เลี้ยวขวามาตามทางบังคับเลยนะครับจนจะเจอเซเว่นซ้ายมือ และร้านก็อยู่ตรงเซเว่นเลยฝากในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะร้านเปิดแปดโมงเช้าถึงบ่ายสามและเปิดแค่สี่วันพฤหัสศุกร์เสาร์และอาทิตย์นั่นเองนะครับหรือสงสัยอะไรโทรหาเจ๊ออยนะศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า แปด เก้า สี่ เก้า สามนะครับฝากด้วยนะครับกับร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์สะพานเขียวเมืองพระประแดงฝั่งปู่เจ้าเรานั่นเองนะครับนะ ขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านวันนี้ทะลุแสนและที่มอบกำลังใจให้กันนะครับและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE เข้ามาทำให้ผมเนี่ยก็ไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปนะครับวันนี้ก็จบอยู่ที่ฝั่งปู่เจ้าตรงโซนสะพานเขียวกับร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์นั่นเองคราวหน้าผมจะพาไปไหนติดตามกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ คนเยอะ เยอะมาก เออ เนี่ย ไรเดอร์มารออ่ะ <laughs> สุดยอด มีกะเพราถาดสะพานเขียวด้วย นะและที่สำคัญกะเพราจานดาวเทียม สองร้อย เลือกเนื้อสัตว์ได้สามอย่างแถมฟรีท็อปปิ้งสามอย่างที่มีท็อปปิ้งด้วยเอาดิ
ป้ามีลิงก์ไหม
ฮะศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า แปด เก้า สี่ เก้า สามนะครับรับจะ รับจัดเบรกออกงานนอกสถานที่รับทำข้าวกล่องด้วยนะตามงบประมาณของท่านลูกค้าเออดีเอาดูเลยอ่ะไม่ทันแล้วเนี่ย คนโคตรเยอะ โอ้ยคุณแม่นี่โคตรหอยเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห เฮ้ยใหญ่จริง โอ้โห